ความเหมือนความเหมือนที่แตกต่าง อะไรที่เรียกว่าเหมือน อะไรที่แตกต่างเราต้องพิจารณาว่าบางทีบางครั้งความเหมือน เช่น หน้าตาเหมือนกัน แต่ความแตกต่างกันอย่างไร พี่น้องกันหน้าตาเหมือนกันแม้แต่คู่แฝดกันแต่ความแตกต่างกันตรงที่ นิสัย พฤติกรรม หรือว่าอารมณ์ หรือว่ากิริยาใช่ไหม มันจะมองว่าเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้มันก็มีข้อแตกต่างใช่ปะ เข้าใจไหม ความเหมือน หลายๆคนเป็นลูกศิษย์แม่เหมือนกัน เหมือนกันไหม เป็นลูกศิษย์แม่เหมือนกันไหม ถ้าใช้คำพูดว่าเป็นลูกศิษย์พระมารดาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่เหมือนกัน แต่นิสัยเหมือนกันปะ มันมีข้อแตกต่างใช่ไหม ความเหมือนที่แตกต่างไง เป็นลูกศิษย์พระมารดาเหมือนกันทุกคนเป็นศิษย์พระมารดาเหมือนกันเป็นศิษย์อาจารย์แม่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงไหน วินัย การปฏิบัติ การมีศีลไม่เท่ากันแตกต่างกันไหม ใช่ไหมลูกตรงนี้ที่ให้เข้าใจนะว่าภาวะของแต่ละคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่เรียกว่า เป็นศิษย์เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันใช่ปะ เป็นลูกพระมารดาเหมือนกัน ความเหมือน แต่มีข้อแตกต่าง อยู่ที่ หัวใจอยู่ที่นิสัยอยู่ที่สันดาน อยู่ที่พฤติกรรมของคนคนนั้น เราจะเอามาเปรียบเทียบว่าเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้แต่ต้องดูข้อแตกต่างในแต่ละคนด้วย ใช่ไหมเหมือนกันคนทำงานข้าราชการเหมือนกัน แต่ดีเลต่างกันไหม หรือว่าเป็นแม่ค้า มีความที่เรียกว่า ซื่อสัตย์ต่างกันไหมเหมือนที่เราเคยเจอใช่ไหมบางคนโกงตาช่างบางคนซื่อสัตย์ใช่ไหมก็ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่ามีพระแม่ มีเทพเทวาเหมือนกันแหละมีองค์พระแม่เหมือนกัน แต่พฤติกรรมต่างกันไหมลูก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเอามาวิเคราะห์ และพิจารณา อย่าไปเหมารวมนะลูกนะ ว่าไม่ว่าจะเป็นศิษย์พระมารดาหรือว่าใครเป็นเหมือนข่าวทุกวันนี้พระที่ไม่ดีพระที่ผิดศีลเราจะเหมารวมไม่ได้พระที่ดีก็มี ใช่ไหม ทุกทุกทุกอย่างล่ะทุกย่อมหญ้าย่อมมีดีย่อมมีเลวปะปน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเอาความเป็นว่าเป็นเป็น เป็นคนเหมือนกัน เป็นอะไรเหมือนกัน แต่มันมีข้อแตกต่างไงนะ เท่านั้นแหละ เราต้องมีข้อแตกต่างที่ที่เหนือกว่าคนอื่น คือมีความดีนะลูกนะ และมีศีลธรรมนะสาธุ